เพิ่งไปหนูจะรีบไปไหนคำถามที่สามจะเป็นคำถามเกี่ยวกับความรัก ความรักอันนี้ขออนุญาตเป็นเรื่องส่วนตัวถามได้ตอบได้ตอบได้ไหมถ้าจะถาม
ค่ะตอบได้ตอบได้
ตอบได้ถามแบบเบาๆนิดนึงว่าอ่า
อืม
ก่อนที่จะมาทำงานที่นี่
อืม
ก่อนที่จะมาทำงานที่นี่คือที่เทคโนพลพิสัย อ่าความรักของหนูเป็นแบบไหนบ้าง
เป็นแบบไหน
อ่า
ให้หนวด
ดีหรือไม่ดี
อ๋อ ความรักของหนูเป็นแบบเรื่อยๆนี่ <laughs> จ้ะ
เรื่อยๆเหมือนงูเหรอ อ่ะทำไมต้องหัวเราะ ทำไมต้องหัวเราะ
ความรักของหนูเป็นแบบเรื่อยๆ
เป็นแบบเรื่อยๆใครมาก็จีบใครมาก็คุยไม่มีก็ไม่คุยมีก็คุยใช่ไหม
ไม่สนใจอ่า ค่ะ
อ่าทีนี้สเปคของหนูหนูชอบผู้ชายแบบไหน
หนูชอบผู้ชายแบบไหน หนูชอบผู้ชายที่รักหนูนั่นแหละค่ะ
หนูชอบผู้ชายที่รักหนูหนูก็รักเขา
เปย์หนูค่ะ
เห็นหนู
พาหนูเที่ยวค่ะตามใจหนูค่ะ
หนูใจง่ายไหม หนูใจง่ายไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะแต่ก็ไม่ยากสำหรับน้องคนนี้นะคะ ต่อมา คำถาม
เปิดมา
คำถามที่ คำถามที่เป็นประเด็นฮอตที่สุดทำไมหนูต้องหัวเราะด้วยลูก
หนูเขินจ้า
หนูเขินเหรอหนูไม่ชอบตอบความจริงใช่ไหม ตอบเลยไม่เป็นไรหรอกคือเราเป็นคนที่แบบ สะดวกสบายกับทุกคนไง ช่องของเราเป็นช่องที่ไม่ซีเรียสถามมาก็ตอบไปบางครั้งก็โกหกบ้างความ
ต่อไป
อย่าว่า
จริงบ้างเป็นเรื่องปกติของการทำคลิป
เอาตัวจีบตัวเดียว
อ่าน้องเปิ้ลทีนี้มาทำงาน
เหมือนเหมือนย่านนี้อะเหมือนย่านนี้
มาทำงานที่เทคโน
ค่ะ
หนูรู้สึก
แล้วทำไมต้องถือ
หนูรู้สึกอย่างไร โอ้ยพิธีกรลืมกินหมดแล้วก็ไม่เอาทิ้งดิ เสีย feel หมดเลย ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะอ่ะน้องเปิ้ลยืนค่ะน้องเปิ้ลยืนตรงๆค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
คำถามสุดท้าย
อืม
สำหรับรายการนี้
ค่ะ
พิธีกรถามมากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอย่าโกรธกัน เป็นเรื่องปกติของพิธีกรถ้าถามมาก เขาก็ให้ตังค์เราเยอะไงต้องทำให้มันคุ้มค่ากับการถามใช่ค่าตัวพิธีกรวันนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ โอเค
เยอะมากเป็นครั้งแรกที่ได้รับค่าตัวแพงมาก คำถามสุดท้ายถามว่าในการที่หนูมาทำงานที่เทคโนหนูรู้รู้สึกยังไง
อ๋อหนู
ดีหรือไม่ดี
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดี
เป็นการทำงานที่สบายใจ
อ๋อ
ถึกที
ตกใจหมดเลยทำไมต้องจีบกันด้วย ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนสงสัยเขาเป็นคนเมาเนี่ย ชอบมาละลานผู้หญิงตัวน้อยๆอย่างเรา
ไปไปปุ่นอ่ะ
อ่ะต่อใหม่น้องเปิ้ล
เออ
เอายังมาแล้ว
น้องเปิ้ลรู้สึกยังไงในการมาทำงานที่
ตั้งถาเลย
อ่ารู้สึกดีค่ะ
นี่
อบอุ่นมันทำงานเป็นครอบครัว
อบอุ่นดีเหมือนการทำงานแบบครอบครัวแล้วก็
อ่า
มีคุณแม่นกเป็นเจ้าของวิทยาลัยเป็นคนใจดีแล้วก็ผอ.แดดเป็นคนสวยใจดีท่านสองคนนี้ใจดีมากโอบอ้อมอารีกับพวกเรา
อันนี้โปรโมท
ว่าเอามาเกี่ยวของเนี่ย
ตื่นแล้วนี่เข้ามาโปรโมทไหม
มันสามารถ
โปรโมทไปเลย สามารถอะไร
พี่โบอยากนูนี้บ่
ตัดเสียงได้ดูดเสียงได้
ใช่พี่กลัวหนูหนีไงเพราะว่าเราเชิญมาวันนี้หนูหนูได้แค่ตัวกี่บาทหนูไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
เอาปิดคลิปปิดคลิป
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เออเชิญมาตามเวรตามกรรม
ปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปสำหรับการสัมภาษณ์น้องเปิ้ลพินทิพรทองโสดครูเทคโนโลยีพลพิสัย
ขอบคุณ
เทคโนโลยี
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วจบแล้ว
อ๋อบ๊ายบาย